Everybody fucking jump!
อ่ะโอเคนะสวัสดี ก็เหมือนกับที่อ่าน comment ไปนะอ่าน comment ไปตั้งแต่เปิดคลิปนะครับว่า เรื่องของการตั้งวาล์วหา feeler gauge นะว่าการตั้งวาล์วเนี่ยมันช่วยให้รถได้กำลังเพิ่มไปในทางที่ดีหรือว่านะ ให้ผลเสียไปในทางที่ลบนะอยู่ที่การตั้งวาล์วนะการตั้งวาล์วเป็นส่วนสำคัญนะการตั้งวาล์วเป็นส่วนสำคัญเลยอย่างหนึ่ง ถามว่านะวิธีการไล่รถเนี่ย สมมติว่าเราได้ cam มาหนึ่งตัวเนี่ย นะก็เหมือนที่ผมอธิบายไปแล้วก็อธิบายไปแล้วตั้งแต่เมื่อคลิปที่แล้วว่า camshaft ไม่ได้มีดีแค่เสียบเข้าไปแล้วก็แรงเลยนะสำหรับการไล่เนี่ยกำลังอัดนะ กำลังอัดน้อยกำลังอัดเยอะนะการตั้งวาล์วก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ว่ามันไม่ตายตัวนะไม่ตายตัวมันอยู่กับที่ว่าเราจะตั้งวาล์วหามันได้หรือว่าหาไม่ได้นะมันอยู่ตรงนั้น นะ ก็ สำหรับการตั้งวาล์วเนี่ยผมจะออกมาบอกอย่างหนึ่งนะสิ่งแรกที่เราต้องมีเลยที่เราจะขาดไม่ได้อย่างแรกนะ feeler gauge ถูกๆนะครับหาไว้ใช้ได้เลยหาไว้ติดบ้านติดร้านได้เลยหรือถ้าใครที่ทำรถเองเนี่ยนะใครที่ทำรถเองเนี่ย feeler gauge เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะใครว่าไม่สำคัญนะสำคัญมากนะสำคัญมากมากถึงมากที่สุด นะใครที่หา feeler gauge มาได้เนี่ยใครที่มี feeler gauge ในการตั้งวาล์วเนี่ยมีชัยไปกว่าครึ่งแล้ว นะครับแรงไม่กว่าครึ่งแล้วพูดง่ายๆนะ แล้วก็สำหรับการตั้งวาล์วเนี่ยน้องๆหลายๆคนไม่ต้องทักมาถามนะผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะแต่ก็อย่าทักมาถามถ้าใครที่มี feeler gauge อยู่แล้วเนี่ยให้ไล่หาเอาเองเลยครับให้ไล่หาแล้วก็ไล่จากความรู้สึกเอาเองเลยนะไล่หาโดยการที่เราเนี่ยจะต้องขยับนะ ขยับหาทีละ1 feeler gauge นะ1 feeler gauge สมมติว่าเราตั้งอยู่ตอนแรกเนี่ย 0.2 นะ 0.2 0.2 เสร็จปุ๊บเป็นยังไงนะเป็นยังไง เราก็จำอาการไว้แล้วก็ลองไปวิ่งดูแล้วเราก็เพิ่มมาตั้งใหม่ตั้งเฉพาะวาล์วไอดีอย่างเดียวนะเราอย่าไปตั้งวาล์วไอเสีย วาล์วไอเสียเนี่ยเราจะเอาเท่าไหร่เรายืนพื้นไว้เลย นะครับเรายืนพื้นไว้เลยว่า 0.5 0.4 0.7 0.10 ก็เราก็ยืนพื้นไว้เลย 0.8 ก็ได้นะครับเรายืนพื้นไว้เลยเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย เราก็ลองไล่หา feeler gauge ก็คือตั้งวาล์วไอดีให้ชิดไว้ก่อนนะ ตั้งวาล์วไอดีให้ชิดไว้ก่อนแล้วก็ต่อไปเนี่ยมันจะเป็นการบอกได้ว่า cam ของเราเนี่ยมันพอไม่พอ cam ของเราเนี่ยมันพอไหมสำหรับองศาเท่านี้นะแล้วก็ cam ของเราเนี่ย มันเยอะเกินไปไหมสำหรับองศาตรงนี้ เราต้องตั้งวาล์วหานะ อย่างแรกเลยเทคนิคการตั้งวาล์วเนี่ยนะตั้งวาล์วคือถ้าเราเพิ่มมาแล้วเนี่ย เราตั้งชิดไปก่อน ตั้งชิดแล้วเราดูอาการรถของเราเนี่ยกำลังอัดมันหายไปไหม ถ้ากำลังอัดของเรามันหายไปเนี่ย เราก็เพิ่มขึ้นมา ทีละ1-2 feeler gauge ตั้งไล่ไปเรื่อยอย่าลืมนะครับ อีกอย่างหนึ่งในการตั้งวาล์วเนี่ยเวลาที่เราล็อกวาล์วเนี่ย อีกอย่างหัวใจสำคัญที่เราขาดไม่ได้ คือตัวนี้ คือตัวที่เราใช้ขันนะ ตัวนี้สำคัญนะ ถ้าเราไม่ใช้ตัวนี้ขันเนี่ย เวลาที่เราขันล็อกวาล์วเนี่ย ล็อกไอตัวน็อตตั้งวาล์วเนี่ย ถ้ามันพลาดไปสักนิดนึงองศานะองศาหรือว่า feeler gauge ที่เราตั้งเนี่ยมันก็จะเพี้ยนไปนะ ถ้าถามว่าพี่ทำไมมันจำเป็นมากเลยที่เราต้องใช้ feeler gauge นะ feeler gauge เนี่ยจำเป็นมากครับจำเป็นมากยังไง ถ้าเราตั้งห่างไปเนี่ย ถ้าเราตั้งห่างไล่ขึ้นมาตามลำดับก็คือ 0.2 0.2 อ่ะ เป็นองศาที่ชิดที่สุด องศาที่ชิดที่สุดเนี่ย มันจะทำให้องศาของ camshaft หรือว่ากระเดื่องที่กดวาล์วลงไปเนี่ย มันจะทำให้เปิดเร็วขึ้น ตั้งวาล์วชิดมากเท่าไหร่ องศาวาล์วองศา cam เนี่ย มันก็จะเปิดเยอะมากขึ้น ไม่ใช่องศา cam ดิ คือระยะการเปิดวาล์วเนี่ย การที่กระเดื่องมันจะแตะเพื่อให้วาล์วเปิดเนี่ย มันก็จะเร็วขึ้นนะ เดี๋ยวผมจะอธิบายไปเรื่อย เดี๋ยวจะเข้าใจนะ เดี๋ยวจะเข้าใจ ถ้าเราตั้งวาล์วให้มันชิดเนี่ยนะ ถ้าเราตั้งวาล์วให้มันชิดเนี่ย มันจะทำให้องศา cam เนี่ยเปิดเร็วขึ้น ถ้าเราตั้งห่างเท่าไหร่ มันจะทำให้องศา cam เนี่ยเปิดช้าขึ้น งงไหมงงไหมไม่น่างงนะ ไม่น่าจะงงนะ ที่ผมอธิบายเนี่ยนะครับ ทีนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย เราจะรู้ยังไงว่า cam ของเราพอไม่พอ cam ของเรามัน match กับลูกสูบอันนี้แล้วหรือยัง มัน match กับกำลังอัดเท่านี้หรือยังนะ มัน match กับกำลังอัดเท่านี้หรือยัง เราสังเกตดูง่ายๆถ้าเราตั้งชิดนะ ถ้าเราตั้งชิดเกินไป เร่งไม่ติดมือ เร่งไม่ติดมือ รอบท้ายไม่เดิน รอบต้นไม่มา นั่นคือวาล์วคุณอาจจะชิดไป ผมแนะนำว่าให้คลายออกนะฮะ ให้คลายออกไม่ใช่คลายกำลังอัดนะ ให้คลายตัวตั้งวาล์วออกทีละ 0.2 หรือว่า 0.1 feeler gauge ยิ่งถ้าเราค่อยๆคลายได้มากเท่าไหร่เนี่ย ค่อยๆคลาย ค่อยๆคลายตั้งคือพูดง่ายตั้งให้ feeler gauge มันหนาขึ้นทีละ 0.1 เนี่ย มันจะมีความละเอียดที่มากขึ้น เราจะจับอาการรถได้ง่ายขึ้น แล้วก็อีกอย่างก็คือถ้าเราตั้งวาล์วห่างกันเกินไปแล้วเนี่ย ถ้าเราไล่ออกมา ถ้ายิ่งไล่ปุ๊บ ยิ่งแย่ลง ถ้ายิ่งไล่ปุ๊บยิ่งแย่ลง ถ้าเป็นรถที่วิ่งในสนามเนี่ย ถ้าไล่ไปเสร็จปุ๊บเนี่ย ถ้าเวลามันหายลงเนี่ย เป็นจุดเลยนะฮะ คือนั่นหมายความว่า cam เราไม่พอแล้ว คือเราต้องเปลี่ยน cam แล้ว องศา cam ที่เราได้มาเนี่ย มันอาจจะไม่ได้แล้วนะมันอาจจะไม่แมทกับลูกสูบอันนี้แล้วนะแล้วก็อีกอย่างการตั้งวาล์วเนี่ยมันจะทำให้เราเพิ่มกำลังอัดก็ได้ หรือว่าจะทำให้เรากำลังอัดหายไปก็ได้นะสำหรับการตั้งวาล์ว นะฮะ การตั้งวาล์วเนี่ยถ้าเราตั้งมันชิดเกินไปบางคันกำลังอัดหายนะกำลังอัดหายรถไม่มีแรงไปเลยก็มีนะมันอยู่ที่ตัวแคมด้วย แต่ว่าทางนี้ทางนั้นเนี่ย ผมว่านะ จากประสบการณ์ที่ผมทำมาเนี่ย 8-90% เลย มันอยู่ที่การตั้งวาล์ว นะมันอยู่ที่การตั้งวาล์วว่าคุณจะหา feeler gauge ที่มันลงกับ ตัวรถชุดหัวของคุณได้ไหมนะจริงๆแล้วแคมมันก็จะมีหลายอย่างระยะท้ายวาล์วท้ายวาล์วเท่าไหร่ นะสปริงวาล์วแข็งเท่าไหร่อ่อนเท่าไหร่นะมันมีหลายอย่างมีหลายอย่างมากๆนะแต่ว่าถ้าพูดเนี่ยก็อธิบายไม่หมดนะ คือเราพูดง่ายๆนะ ขอพูดย้ำนะการตั้งวาล์วเนี่ย นะการตั้งวาล์วเนี่ยดูเป็นหลักนะ คือถ้าเราตั้งวาล์วชิดเนี่ย การแตะนะการแตะของกระเดื่องเนี่ยเวลาที่แคมหมุนไปเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าเราชิดเนี่ยกระเดื่องมันจะแตะ กับตัวองศาของแคมเนี่ยกับตัวองศาของแคมเนี่ยท้ายวาล์วท้ายแคมเนี่ยมันจะแตะได้เร็วขึ้น แต่ถ้าเราตั้งห่างเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ มันจะทำให้การแตะของกระเดื่องเนี่ยช้าลง แต่ถ้าถามว่าการแตะเร็วกับช้ามีผลยังไงครับ มีครับการแตะเร็วขึ้นถ้าเป็นรถที่นะฮะถ้าเป็นรถที่กำลังอัดน้อยๆถ้าเราปล่อยให้ เอาเปรียบเทียบง่ายๆถ้าเป็นรถลูกเดิมเนี่ยกำลังอัดน้อยๆเนี่ยกำลังอาจจะอยู่ที่ประมาณ140 150 130เนี่ย ถ้าเราทำให้แคมมันแตะเร็วขึ้นเนี่ยมันจะเท่ากับว่า เราไปปล่อยคลายกำลังอัดให้มันออกไวขึ้นงงไหม งงไหม ถ้าเราตั้งชิดเสร็จปุ๊บเนี่ยกำลังอัดที่มันจะดูดมันจะคลายเนี่ยมันจะ คลายเร็วขึ้นทำให้รถเนี่ยไม่มีกำลังอัดทำให้รถไม่มีกำลังอัดนะ แต่ถ้าเราถอยออกมาเนี่ยนะครับถ้าวาล์วมันแตะช้าเกินไป ระยะการที่จังหวะที่ลูกสูบเลื่อนลงแต่ว่า แคมเนี่ย มันทำให้วาล์วเปิดช้ามันก็ทำให้ดูดน้อยได้เหมือนกันนะทางนี้ทั้งนั้นนะในคลิปเนี่ยผมจะต้องการสื่ออะไรนะสื่ออะไรอย่างแรกคือคุณต้องขยันครับ ต้องขยันขยันยังไงนะขยันไล่ขยันถอดขยันแกะนะขยันจำอาการ นะ คือสรุปง่ายๆนะ 2-3 ข้อหลักๆเลยคุณต้องขยันแกะ นะคุณต้องขยันแกะขยันถอด2คุณต้องขยันขับ นะครับ3คุณต้องขยันจำ นะจำแล้วก็เอามาทำแล้วลองไล่ดูว่าถ้าคุณตั้งห่างแล้วรถแย่ลงถ้าคุณตั้งชิดแล้วรถแย่ลงคุณต้องจำข้อนี้ให้ได้ นะฮะ อย่างไรก็เดี๋ยวในคลิปนี้ก็อาจจะไม่พูดอะไรเยอะไปกว่านี้นะจะไม่พูดอะไรเยอะไปกว่านี้ เดี๋ยว ยังไงเอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปแล้วกัน เดี๋ยวคลิปนี้ขอตัดเพียงเท่านี้แล้วกันนะ ก็ตามหัวข้อเลยครับ ได้ผลหรือไม่ได้ผลก็ดูจาก comment เอา คนที่เข้ามาดูคลิปผม แล้วก็เอาไปทำตามนะ ยังไงยังไงก็ ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปแล้วกัน คลิปนี้ไปแล้วขอบคุณครับ